ป้าโธ่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกฐานเด้อ พบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง อีนางเอาหังต่อมาใช่อันนี้นะ
อะไรเนี่ยจ๊ะอะไรเนี่ยจ๊ะ
ป้า ป้าลุงโหป้า
อู้
ยัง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 ก่อน ป้า
อุ้ยแม่มันยังบินอยู่ได้นี่แม่
เอาปองลงปองลงปองลง
ย่านย่านย่าน สบายดีป่ะลุง ให้ตัวร้ายป่ะลุง บอกกันเลยมึงมึงแบบนี้
โอ้ยโอ้ยเอาไม่เอาเล็กคีบมานี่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 เล็กคีบมาไว้
เอาเอานี่
กี่เล็กคีบเล็กคีบมาก่อน
เลขคีบเลขคีบ เลขคีบ
เห็นบ่นี่
เลขคีบเฮ้ย
วิวิ โอ้ย เอามาเอามา <laughs> ขันยังจะไปจูดเนาะพี่น้อง <laughs>
อุ้ยแม่อยากมาใส่นี่
อ่ะสิขัวกินนี่แหละ เอาไปใส่ไพ่ป่ะลูก
เอ้ยยากแน่
มา
ตายตายตายบัดนี้
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็
สบายดีป่ะลุ
ได้กิน
ง
ได้กินนั่น ห้างต่อยเลยปลาลุง
แกต่อยแล้วป่ะลุง
สบายดีปะลุง แกโตยคือจ้า
แกต้องการเด้อป่ะลุง
ยามยามกลางคืนนะปะ
อุ้ย ป้า
ร้อย
ลุง
แม่เอาอันนี้มันออกเลยอันกาบมันจะมาใส่กระสอบเด้
จะเบิ่งดูแม่แม่มันอาจจะเบิ่ง
อย่าทิ่มมั่วเด้อร้อยเด้อ
ป้าลูกมันคู่เพื่อน
อืมยังยังยัง
อย่าเห็ดเหี้ยนะเอาหมดกูลูกได้
มัน อุ้ย
จะบินมาใส่ห้องเลยเนาะ
แม่มันป่ะลุง
ยังไม่ตายเล
ป้าผู้
ย
อย่าบายบายเด้ออย่าบายเด้อ
นอนบ่หลับอีกวายวาย
อย่าเขี่ยมาทางนอกตีอะไรก็ขีบไปใส่ไพ่หมดเลยเนาะ
ฮันดี
ขีบไปใส่ไพ่
โอเค น้องแม่
อันนี้จะไปจูดปลาลุงเอ้ยแต่นี่ก็ยังไหลใส่กันในกระเทียมพี่น้อง
อยู่ก็ยังเบื่อเลยเนาะ
โอ้โอ้โอ้ อย่าได้เอคิกิ
อย่าพาบีมาแม่ว่าแม่จะเอาเอง
เอาเอาเอง
เล่มในกระสอบให้มันเบิดก่อน
ไหวแล้ว
อุ้ย อย่าใส่แบบนี้เนาะกิ๊กอืม มันใส่ตลอดยอดดีเบิ่งเนี่ยปลาลุงมันตอดแม่ตัวเองบ่ตอดก็เป็นพอมาดูแนวขีบนะวะ
ปะลุง
เห็ดแล้วนี่
แกล้งแม่ละบัด
แกล้งยังตั้งขีดมาใส่นี่แหละ อืม
เฮ็ดหยอกซื่อ
ยอกก็ยาเลย ไล่มันกระตอดบริโนอนเมื่อคืนสิได้ได
เฮ้ขี่มาใส่เฮา ของธรรมชาติ
บริตั้งใจปะลุง กำลังว่าสิขีดมันออกไปนอกประตูนี่แล้วแล้วไปขีดสิเสือแม่
เป็นกิกกี้บี้ฮะนะ
เห็นว่าเสือมันกระเล่งจะได้แห่งขีดมา
ไม่บี้ฮะนะแม่
นี่เอาอันนี้
โอ้เต็มเลย
นอน
ไม่ขี้
อาหารเกิดอีกแล้วปลาลุงนี่
แม่จ๋าแม่จ๋า
จับบ่ได้นะฮันเด้ฮัน
จ๋าแม่จ๋า
เฮาสิขัวเฮาสิมาให้พ่อใหญ่จ่อยกินน้ำในรอบนี้
รอบนี้อาจสิเป็นห้างใหญ่และก็ลายกว่าหมู่เนาะ
แม่น อย่าเอาออกแม่มันก็สิขัวอย่าเก็บออกอุ๊ย
ใส่ของไอ้กิ๊ก
กิ๊กนี่นี่กาบมันนะใส่
ไอ้กิ๊กไอ้กิ๊กไอ้กิ๊ก
อย่าเพิ่งเทศนะ
มันกระถึกแล้ว
เดี๋ยวไป ถือ
ตอนนี้บ่มียาถามว่าแกน้ำปลาลุง มือก่อนนะเพราะว่ามื้อนี้มันเดิกเลยเนาะ คอยเขี่ยเลยเลย เด้ๆน้ำไต่อยู่เห็นบ่ มื้อนี้เดิกเลย
อือหือปะลุง
อันนี้ห้างต่อมาแต่หน้าเฮาเอง้เด้อปลาลุงในหัวเทียงนั่นแหละ
โอ
ห้างที่ว่าในหัวเทียงที่ว่าให้ปลาลุงเห็นนั่นแหละ
แกะเลย
ลอยก็เก็บอันนี้ว่าเราจะให้มันเหี่ยเลยกว่า ที่เห็ดเหี่ยเด้อ
โอ้เป็นนางเบิดเลยได้
คอยเห็ดมันสิแตกคอย
เป็นนางนำต่อมันเนี่ย
นางร้ายดีแม่เอ้ย
จนดำจากแม่นี้
ปกติเขาเจ้าสิหนึ่งเอาเนาะเฮาบ่หนึ่งเลยเฮาแกะแบบนี้แหละปะลุงหนึ่งแล้วมันสิหอมกว่ากัน เฮาก็เคยหนึ่งคือกันหนึ่งแล้วเฮาก็มาเคาะออก คูโคบๆเลย
โอ้
ไปขายกะ ทานหนึ่งก็บ่แม่นน้อยเด้อปลาลุงแพงได้ต่อ
ว้าย ตื่นแม่มันเบิดเลย จะเห็นยังมันจับเอาดีๆมันสิหมุน
อย่าเฮ็ดเลยอย่าเฮ็ด
แม่มันเขาเขียนแม่มันออกซื้อ
ไปใส่เบ็ดเหาะใส่เดียว
หอดน้ำเด็
ใส่เบ็ดงาน
อืม
แถวเทิงมันบ่มีน้ำเพิ่นเขามาใส่อยู่หลุม
เขาบอกว่าบอกใส่เบ็ดบ่
บ่
ไปกินครบเหาะอยู่บ่
ได้กินบ่ได้กินก็รอลุ้นมื้ออื่นแหละ
กบสิบหลังก็ลงก็จะสิได้หรือเปล่า
กบ
อ่าเว้าผิดนะ
กบสิบ
กบหรือเบ็ด
กบสิบหลัง
กบหรือเบ็ด
กบสิบหลังก็ลงว่ากบสิบเละสิบหลังโห เราที่เราถึงตรงนี้ก็คือ
ปลาคูกับโผกอืมแต่นาง
ว้าย
มีแต่นางมาทางนั้นเลย
ยังต่อทางกับบุ้ง แม่มันสิต่อเท้า
ห้างใหญ่เด้อปลาลุงห้างนี้
นี่นี่นี่
บ่ตอดดอก
ไปต่อเลย
เขาเอามันตอดซะ ว่าวนั่นแหละมันจังสิตอด
นั่ง แต่ได้น้องนาว
ต้องเห็ดน้ำเพิ่นกินน้ำปลาลุง แล้วเบิ่งดูแม่ดู ยังนาทีเลย หืม
หกแม่
อืมเอาออกก่อน นี่พี่น้องตอนนี้กำลังขัวพี่น้อง กำลังขัวลูกต่อเด้อปลาลุงเลย อืม คือหนูพอน้องแก้มบุ๋มเอามาพี่น้อง สองโต เอาสิเผา เพิ่นก็ได้แต่หนูมากูมือเลยว่ะ ตอนนี้กำลังขัว กินนำกันเด้อจ้า นี่คือสุกแล้วพี่น้อง นี่ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุกแล้วมันก็สิลูกมันก็สิเหี่ยวแบบนี้แหละป้าลุงเหี่ยวเขา มันก็สิเหี่ยวแบบนี้ กินก็สิแซ่บ แม่น้องแก้มบุ๋มสิขัวหนูต่อป้าลุง นี่ อืม นี่คือขัวหนูเนาะ นี่เราก็สิตักใส่ถุงยาง ถุงยางมาผักแม่ใหญ่น้ำแม่ใหญ่เจิดน้ำปลาลุง จ้าพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว กินนำกันเด้อปลาลุงเอ้ย ขัวหนูแล้วก็ ลูกโตเมื่อคืนนี่เนาะปลาลุง
อู้ รีบเขาใหม่คือหอมใช่ปะ
<laughs> ติบข้าวพ่อใหญ่ใจดีผางมาให้
สบายดีป่ะลุง
ใส่เลยเด้อติบข้าวก็ได้
สบายดีป่ะลุง
แกมุมหนังสูงไปแล้วนะ
กินข้าวนำกันเด้อป่ะลุง
ล้างมือ
ขัวหนู อืม
ตูดไปอีกในร้อยผ้าตกตูดไปหาโต
สุดยอดเลย แซ่บป่ะลุง อืม
กินน้ำกันเด้อปลาลุงเด้อ สบายดีอีกรอบเด้อปลาลุง
อืมขัวจอกก็แซ่บ
แม่จกหา เออ ขอไว้ลุง อันนี้คือลูกต่อ จะบอก
แซ่บ
คนแขกบอกให้กินก็สิม่วนแบบนี้ เอาทางใดอย่างมาติบง แขกบ่มีปลาลงไอ้เที่ยแต่ไปทอนแขว แขวแบบว่ามันคุ้ยแต่ว่าเพิ่นบ่กล้าเอาออกบ่กล้าบอกพ่อบอกแม่อีกบ่กล้าดึงเองพวกนี้ดึงเอง แต่บุ้มผู้เดียวบ่กล้าดึง กล้านะเขาดึงเลยนะ เจ็บบ่ เจ็บแขวบ่ เจ็บเบื้องไหนร้อย กินข้าวแรกแม่จะสิเบิ่งค่ะ มันกินยังก็บ่ได้ปลาลูกมันเจ็บแผลเบิด
มากินนอกกิกิเด้อปะลุง แซ่บกินนอกแกบุญเด้อปะลุง แซ่บ
แผลบ่แผลบ่มี เอาที่เหรอ
สองนาที
คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อปาลุงไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปสบายดี
สบายดีป่าลุง
ข้าแต่กินข้าวว่าจนหมอ